สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะคะ แพ็คจัดส่งให้พรุ่งนี้ จัดส่งวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะคะ อ่า แพ็ค ให้อย่างดี วี ไอ พี ทุกต้นนะคะ ส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส ให้ รับประกันต้นไม้ให้ทุกต้นนะคะ หากมีการเสียหายจากการแพ็คของแม่ค้า แม่ค้ายินดีเคลมให้นะจ๊ะ คลิปนี้จะเป็นไม้ไซส์ใหญ่ๆ ล้นๆเลย มันเป็นกระถาง ห้า นิ้วกับ หก นิ้ว มันล้นหมดแล้วลูกค้าสามารถไปอัพขึ้นไซส์ เก้า นิ้ว สิบสอง นิ้วได้เลย ไปตั้งแม่พันธุ์ต่อได้เลยนะคะ เป็นไม้ฟอร์มใหญ่ไซส์แม่พันธุ์นะคะ แบ่งปันให้ ก็จะมีค่าส่งเหมาเหมา ห้าสิบ บาทนะคะ แต่ถ้า ซี เอฟ ห้า ต้นนะคะ ซี เอฟ ถึง ห้า ต้นแม่ค้าส่งให้ฟรี ถ้าไม่ถึง ห้า ค่าส่งเหมาเหมา ห้าสิบ บาท มีปลายทางนะคะ หนึ่ง ต้น สอง ต้น สาม ต้น สี่ ต้น ค่าส่งเหมา ห้าสิบ บาท นะคะ แต่ถ้า ห้า ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะจ๊ะ อ่า สนใจต้นไหนค่อยๆดูนะคะ จดชื่อไม้ที่ต้องการ โทรหาแม่ค้าได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่แอดไลน์ไว้แล้วนะคะ ถ้าโทรมาแล้วแม่ค้าไม่ได้รับ พิมพ์ข้อความเอาไว้เลยว่าลูกค้าต้องการอะไรจำนวนเท่าไหร่ มันจะไวกว่า เพราะเวลาแม่ค้ามาไล่ดูแชทอะ แม่ แม่ค้าจะรู้ความต้องการของลูกค้านะคะ พิมพ์ไม่ได้ก็อัดข้อความอัดเสียงลงให้แม่ค้าฟังได้ หรือเขียนใส่กระดาษถ่ายรูปมาก็ได้ แบบนี้จะไวกว่าดีกว่าจะรอคุยกับแม่ค้าเลยนะคะ พิมพ์ความต้องการเอาไว้เลย ถ้าใครมีไลน์นะ แต่ถ้าใครไม่มีไลน์ไม่มีเฟซอะมันพิมพ์ไม่ได้อยู่แล้ว ก็คือต้องโทรกันอย่างเดียว โทรเบอร์นะคะ ก็โทรมาได้ที่เบอร์นี้ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด เดี๋ยวแม่ค้าจะได้ รวบรวมว่าต้นไหนมีไม่มี แล้วก็จะได้สรุปยอดให้ นะคะ อ่า ฝากกดติดตามช่องของแม่ค้าด้วยนะ นี่นะจ๊ะ มุมขวาล่างสำหรับลูกค้าใหม่ ถ้าบังเอิญแวะเวียนผ่านเข้ามาชมนะคะ เราเพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรก ฝากกดติดตามช่องของแม่ค้าด้วย แม่ค้าจะพยายามสรรหาไม้ฟอร์มสวยๆนะคะ มากหน้าหลายตาหลากหลายสายพันธุ์ ไม้เก่าไม้ใหม่ ไม้กำลังเป็นกระแสใดๆก็ตามแต่ พยายามสรรหามาให้ลูกค้าได้เลือกหาสะสมกันอยู่เสมอ นะคะ ไม้สดชื่นแข็งแรงทุกต้น อ้อ แล้วก็ใบก้ามปูแม่ค้ายังมีอยู่นะ วันนี้ลืมยกมาคลิปนี้ลืมยกมานะคะ ใบก้ามปูนะคะ บรรจุ หนึ่ง เซต ห้า กิโล นะคะ ห้ากิโลถ้าโอนอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาท ปลายทางอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ปลายทางถ้ารับสิบกิโลจะอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ เป็นใบหยาบๆผุธรรมชาตินะคะ ใครเคยเห็นคลิปหรือไปดูที่คลิปช็อตก็ได้นะคะ ลักษณะใบเป็นแบบนั้นหรือขอดูรูปเพิ่มเติมในไลน์ได้ เป็นใบที่แม่ค้าใช้ในสวนเองปกตินี่แหละค่ะ บอนสีเลี้ยงสำคัญก็คือดินนะคะ แม่ค้าเน้นใช้เป็นใบก้ามปู ของแม่ค้าใช้เป็นใบก้ามปูล้วนนะ แต่ถ้าลูกค้าเอาไปใช้ เอาไปผสมดินอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้ หรือจะใช้ล้วนๆเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ แล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกนะจ๊ะ แม่ค้าก็ใช้แบบนี้นะคะ ใช้ยังไงก็แบ่งให้ลูกค้าใช้แบบนั้นเช่นเดียวกันนะคะ มีของตลอดนะคะ ลูกค้าเก่าสามารถซื้อกันได้ตลอด สั่งไปแล้วหมด แล้วก็ซื้อใหม่ได้ตลอด มีให้ตลอดเหมือนกันนะคะ ทางสวนใช้ยังไงก็แบ่งลูกค้าแบบนั้นเลยนะคะ รากมันจะเดินดีนะคะ ใบใหม่แตกไวรากเดินดีไม้ก็จะโตไว ถ้าดินมันแน่นไปนะคะ ดินมันแน่นไปมันย่อยสลายจนมันเละเป็นดินเหมือนดินเหนียวแล้วอะ เละๆแน่นๆแล้วอย่างนั้นน่ะนะคะ รากมันเดินไม่ดี ไม้มันก็ไม่โต มันก็จะเกิดอาการทิ้งใบ ทิ้งใบเสร็จเขาก็จะไปยุบลงหัวเพื่อรักษาชีวิตของเขาไว้ ก็คือไปลงหัวหมดเลยนะคะ รอเมื่อดินดี อากาศดี น้ำดีเขาถึงจะแตกออกมาใหม่นะจ๊ะ แต่ถ้าดินเราดีตั้งแต่ต้นมันคอยดูจ้ะ ใบก้ามปูใช้เราก็ไม่ได้ใช้ถาวรขนาดนั้น มันสังเกตดูประมาณห้าเดือนหกเดือนเขาย่อยสลายหมดแล้วอะหมดสารอาหารแล้วเขาย่อยสลายจนมันเป็นดินแล้วเราก็อัพไซส์เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ใส่ใบก้ามปูใหม่เข้าไป เขาก็จะเจริญเติบโตได้อีกเยอะๆเลยนะคะ ปัจจัยสำคัญอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปนี้มีไม้อะไรบ้างสวยมาก ไม้บอกเลยไม้ฟอร์มใหญ่ ไปตั้งใส่กระถางดินเผาก็ได้ ไปขึ้นกระถางเก้านิ้วสิบสองนิ้วก็ได้ ขึ้นเก้านิ้วยังล้นเลยลูกค้านะ เดี๋ยวลองพิจารณาดูว่าใครชอบต้นไหนนะคะ เริ่มกันที่ต้นนี้เลยนะจ๊ะ กระถางหกนิ้วมีชื่อว่าปราสาทเพชรนะคะ ปราสาทเพชรตัวนี้หายาก ฟอร์มพุ่งๆแล้วแบบนี้เลยนะคะ ป้ายแดงมาแล้วแบบนี้มีชื่อว่าปราสาทเพชรนะคะ กระถางนี้แม่ค้าให้ไปที่สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ต้นที่หนึ่งจ้ะ สามร้อยเก้าสิบบาท ต้นที่หนึ่งกระถางหกนิ้วนะ อ่า อันนี้ต้นที่สอง วันนี้มีมาแค่สองต้นหายากนะคะ หายากแล้วกว่าฟอร์มจะพุ่งขนาดนี้นะ สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ปราสาทเพชรมีสองกระถาง ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะ ซี เอฟ ครบห้าต้นขึ้นไป ส่งให้ฟรี มีปลายทางนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ เป็นดารานพรัตน์ ดารานพรัตน์อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ อยู่ที่สองร้อยสามสิบบาทนะคะ ดารานพรัตน์ ต้นที่หนึ่ง ฝั่งนี้ต้นที่สองจ้ะ สองร้อยสามสิบบาทนะคะ ดารานพรัตน์ ถัดมาด้านหลังอันนี้มีต้นเดียว มีชื่อว่าหนุมานครองเมือง หนุมานครองเมืองนะคะ อันนี้เอาไปต้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท นะคะ หนุมานครองเมืองตับรามเกียรติ์มีต้นเดียวจ้ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ศรีกาญจนา นะ ใบเริ่มกัดลายขึ้นมาแล้วสวยนะคะ ศรีกาญจนาเอาไปต้นละสองร้อยบาทนะคะ กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ต้นที่หนึ่งค่ะ ฝั่งนี้ต้นที่สองจ้ะ ลายเริ่มมาแล้ว ลายเริ่มมาแล้วนะคะ สองร้อยบาท ศรีกาญจนานะคะ ถัดมาตรงนี้นะคะ บึ้มบึ้มล้นกระถางแบบนี้เลย อ่ะ ล้นไม่ล้นนะ ไปอัพเก้ายังล้นน่ะ นะคะ ไปอัพไซส์เอาได้เลย ชื่อว่าสมใจปองนะคะ หน้าเขาจะออกเปอะเปอะลายๆแบบนี้เลย สมใจปองนะคะ ให้ไปที่กระถางละ สองร้อยบาทนะคะ กระถางหกนิ้วล้นมากๆแบบนี้เลย อันนี้กระถางที่หนึ่ง ฝั่งนี้กระถางที่สองจ้ะ สมใจปองนะคะ สองร้อยบาทใบใหญ่ ไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ มีชื่อว่าพระรักษา พระรักษานะคะ ไซส์ฟอร์มใหญ่ กระถางหกนิ้วล้นๆ อัพเก้าก็ยังล้น นี่อยู่ในหกนะคะ ล้นมากๆ ไซส์ฟอร์มใหญ่นะคะ พระรักษา กระถางนี้แม่ค้าขออยู่ที่หกร้อยสามสิบบาทนะคะ พระรักษาแม่ค้ามีอยู่อีกแค่ น่าจะได้อีกสามต้นนะคะ รวมในคลิปด้วยก็จะมีเป็นห้าต้น นะคะ เป็นไซส์นี้เลยหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ รุ่นนี้พระรักษา หกร้อยสามสิบบาทนะคะ ตั้งแม่ได้เลย ต้นที่หนึ่ง ฝั่งนี้ต้นที่สองจ้ะ หกร้อยสามสิบบาทนะคะ พระรักษา สวยนะ ทรงออกใบหอกนะคะ เก็บได้เก็บเลย เป็นไม้ที่สวยมาก ต่อมาด้านหลังตัวนี้มีชื่อว่า มีชื่อว่า ดูชื่อก่อน สิริมงคลดีนะคะ สิริมงคลดี ฮึบ ต้นเขาใหญ่เนาะ กระถางหกนิ้วนะคะ สวยสะอาดตานะคะ ดูบริสุทธิ์ผุดผ่อง ชื่อก็เพราะด้วย ชื่อว่าสิริมงคลดีนะคะ ต้นที่หนึ่ง นี่ ความใหญ่ความโต ต้นที่หนึ่งนะคะ เอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ฝั่งนี้ต้นที่สอง นี่จ้ะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท เช่นเดียวกัน สิริมงคลดีจ้ะ ถัดมาทางด้านนี้นะคะ ใบหอก ตัวนี้มีชื่อว่าเพชรเมืองคอนนะคะ เพชรเมืองคอนกระถางนี้ขออยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาท กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ เพชรเมืองคอน ด่างขาว ด่างแดง ด่างเหลืองนะคะ ติดมาแบบนี้เลย เพชรเมืองคอนนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท มีกระถางเดียวจ้า ไม้สวยๆทั้งนั้นลูกค้าค่อยๆดูนะคะ จดชื่อไม้ที่ต้องการได้เลยนะคะ โทรสั่งซื้อกับแม่ค้าได้เลย เก็บได้เก็บนะคะ ไม้สวยๆฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ไซส์แม่พันธุ์แบบนี้นะคะ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ คัดหน้าสวยๆมาให้ทั้งหมดเลย ต่อมามีชื่อว่า ธิดาสวรรค์นะคะ ต้นนี้กระถางหกนิ้วจ้ะ ธิดาสวรรค์นะคะ เอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต้นที่หนึ่ง ฝั่งนี้ต้นที่สองนะคะ ธิดาสวรรค์หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ขยับมาทางด้านหลังนะคะ ใบกลมๆเข้มๆแบบนี้ มีชื่อว่าวันเสาร์ค่ะ ก็จะออกเป็นถ้วยๆแบบนี้เลยนี่นะคะ นี่เป็นถ้วยแบบนี้เลย หน้าเข้มๆ วันเสาร์นะคะ หน้า original แบบนี้เลยนะจ๊ะ เข้มๆแบบนี้เอาไป หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ วันเสาร์นะคะ กระถางหกนิ้วนะ ฝั่งนี้ต้นที่หนึ่ง ฝั่งนี้ต้นที่สองจ้ะ วันเสาร์นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท มีสองต้นค่ะ ต่อมาด้านหลังตรงนี้มีชื่อว่ารักเอยนะคะ รักเอยกระถางหกนิ้วเช่นเดียวกัน อ่ะ นี่จ้ะ รักเอยให้ไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ต้นที่หนึ่ง ฝั่งนี้ต้นที่สองค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ รักเอยเปิดด่างเหลืองสวยๆแบบนี้เลย มีสองต้นนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ ถ้า ซี เอฟ ครบห้าต้น จัดส่งให้ฟรี มีปลายทาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้น ค่าส่งเหมาห้าสิบบาท อ่ะ ต่อมาทางด้านนี้เป็นไม้เหลือง เหลืองตัวนี้สวยมากนะคะ มีชื่อว่าเหลืองตะวันทองนะคะ เหลืองตะวันทอง กระถางหกนิ้วนะคะ เขาจะเป็นพื้นสีเหลือง กระดูกสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็จะมีเม็ดกัดสีออกชมพูแบบนี้ น่าสวยนะคะ เหลืองตะวันทองนะคะ ขออยู่ที่สองร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะ กระถางที่หนึ่งจ้ะ หกนิ้วนะคะ ชั้นฟอร์มกำลังสวย กระถางหกนิ้ว เหลืองตะวันทอง แม่ค้ามีในคลิปสองต้น แล้วก็มี มีให้ลูกค้าน่าจะได้อีกสามต้นนะคะ ถ้าในคลิปมันหมดนะคะ เดี๋ยวก็จะไปถ่ายอีกต้นหนึ่งให้ดูฟอร์มเดียวกัน รุ่นเดียวกัน แม่ค้าคัดขึ้นคลิปมาแค่สองต้นนะคะ ไม่อยากยกเยอะ อันนี้ก็คือยกมาหลายกระบะและต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ อ่า อันนี้ต้นที่สองจ้ะ เหลืองตะวันทองนะคะ สายสะสมไม้เหลืองเก็บได้เก็บ ฟอร์มนี้พุ่งๆแบบนี้เลยนะคะ สองร้อยสามสิบบาทจ้า ต่อมานะคะ ต่อมา ตรงนี้นะคะ มีชื่อว่าบงกชนางฟ้า นะคะ ชื่อเพราะนะคะ สวยละมุนมากนะคะ บงกชนางฟ้าแข็งแรงนะคะ ก้านแข็งแรงใบหนาด้วยนะคะ ออกด่างๆชมพูอ่อนๆแบบนี้นะคะ บงกชนางฟ้าเอาไปที่กระถางละ สองร้อยห้าสิบ บาท นะคะ สองร้อยห้าสิบ บาท บงกชนางฟ้าต้นที่หนึ่ง ฟอร์มสวยใบดกมากนะคะ ใบดกมาก อันนี้ต้นที่สองจ้ะ บงกชนางฟ้านะคะ สองร้อยห้าสิบ บาท กระถางหกนิ้วนะคะ ไม้ตัวนี้ยังไม่ค่อยมีจำนวนในท้องตลาด นะคะ เก็บได้เก็บเลยนี่จ้ะ ต่อมานะคะ ด้านหลังตรงนี้มีชื่อว่า แก้วบันดาลทรัพย์ แก้วบันดาลทรัพย์นะคะ หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เม็ดขาวเม็ดแดงสวยมาก หน้าชัด หน้าเข้มนะคะ แก้วบันดาลทรัพย์เอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ต้นที่หนึ่ง ฝั่งนี้ต้นที่สองจ้ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แก้วบันดาลทรัพย์จ้า ขยับมาทางด้านนี้ไม้มันใหญ่นะ ไม้มันใหญ่ ไม้มันโต ไม้มันแบบว่าสวยมากคลิปนี้นะจ๊ะ เก็บได้เก็บเลยนะคะ สิ้นเดือนแล้วลูกค้า สอยได้สอยก่อนนะคะ เก็บตั้งแม่เอาไว้ได้เลย อีกไม่นานหรอกก็แทงหน่อกันแล้ว อีกไม่นานก็ทำจำนวนกันได้แล้วนะคะ แบ่งปันไซแม่พันธุ์ให้เลย ต่อมาต้นนี้มีชื่อว่านาราทัศน์นะคะ นาราทัศน์มีหน่อแทงขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ แบบนี้ นี่จ้ะ มีหน่อแทง หน่อเล็ก หน่อน้อย หน่อแทงขึ้นมาแล้ว นะคะ นาราทัศน์นะคะ ให้ไปกระถางละ อันนี้มีหน่อแล้วอะแม่ค้าขออยู่สองร้อยบาทนะคะ สองร้อยบาท นาราทัศน์ หน้าเข้ม หน้าแดง หน้าไม่ซีด ไม่ขาวนะคะ หน้าอมชมพูแบบนี้เลย นะคะ นาราทัศน์ สองร้อยบาท กระถางที่หนึ่ง แล้วก็สองร้อยบาท กระถางที่สองนะคะ นาราทัศน์นะคะ แม่ค้าจะมีเป็นกระถางที่มีหน่อในคลิปสอง แล้วก็จะมีนอกคลิปให้ได้อีกสองนะ แล้วที่เหลือมันก็จะเป็นกระถางที่ยังไม่มีหน่อแต่ต้นเขาใหญ่กว่านะจ๊ะ ก็เดี๋ยว ใครรับเพิ่มหรือรับกี่กระถางเดี๋ยวแม่ค้าส่งรูปให้ดูเนาะ อ่ะ อันนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ หน่อเพียบ นี่ต้นที่สองจ้ะ หน่อเพียบจ้ะ สองร้อยบาทนะคะ นาราทัศน์กระถางหกนิ้วจ้ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ เป็นเจ้าสาว เจ้าสาวค่ะ เจ้าสาวค่ะ ป้ายแดงเข้มๆแบบนี้นะจ๊ะ เจ้าสาวกระถางหกนิ้วนะจ๊ะ ป้ายแดงเข้มๆแบบนี้เลย เอาไป อืม เอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ต้นที่หนึ่ง ฝั่งนี้ต้นที่สองนะคะ ต้นที่สอง หนึ่งร้อยแปดสิบบาท เจ้าสาวนะคะ ต่อมาด้านหลัง ใหญ่โตมโหฬารมากนะคะ มีชื่อว่าพรสวรรค์นะ เอาไว้บนใบก็ได้ นะ ใหญ่กว่ามือแม่ค้าไปสามเท่านะคะ พรสวรรค์นะคะ มีอยู่สองกระถางเท่านั้น แบ่งปันไซส์แม่พันธุ์ลงหัวหมดแล้วนะคะ การอวบใหญ่กกใหญ่มากนะคะ ตอนนี้อยู่ในกระถางหกนิ้ว ลูกค้าไป up size ไปลงกระถางดินเผาก็ได้ นะคะ พรสวรรค์นะ ต้นนี้ขออยู่ที่ สองร้อยบาทนะคะ สองร้อยบาท พรสวรรค์ต้นที่หนึ่ง อ่ะ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งจะอยู่ฝั่งนี้ นี่ นี่ ฝั่งนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ ส่วนฝั่งนี้ต้นที่สองจ้ะ เออ อืม ต้นที่สองค่ะ ใหญ่มากๆนะคะ มีอยู่แค่สองต้นนะคะ ใบหนาใหญ่แข็งแรง พรสวรรค์ สองร้อยบาท ขยับมาทางด้านนี้นะคะ มีชื่อว่า ราหูอมจันทร์ กัดลายมาแล้ว อย่างที่บอกมันล้นมากๆนะคะ ล้นกระถาง ล้นกระถางหกมากๆ กัดลายมาแล้วแบบนี้นะคะ ราหูอมจันทร์นะคะ มีหูใต้ใบ นะ ใบแก่แล้วมีหูใต้ใบแบบนี้นะจ๊ะ กัดลายสวยๆมาแล้วแบบนี้เลย ราหูอมจันทร์นะคะ ขออยู่ที่ต้นละสองร้อยสามสิบบาท ต้นที่หนึ่งค่ะ ฝั่งนี้ต้นที่สองค่ะ สองร้อยสามสิบบาทนะคะ ราหูอมจันทร์ใหญ่ๆเบิ่มๆนะคะ มีสองต้น แบบหนึ่งนะ ต่อมานะคะ ต่อมา ต่อมาตรงนี้มีชื่อว่าดาหวัน นะคะ ดาหวัน เป็นไม้กลม เป็นไม้ทรงกลมออกด่างแบบนี้นะคะ ด่างๆเปอะๆแบบนี้ ใบดกนะคะ ต้นใหญ่ มีชื่อว่าดาหวันนะคะ ใบก็จะห่อเป็นถ้วยๆแบบนี้เลยเห็นไหม นะคะ กระถางนี้นะจ๊ะ ดาหวันให้ไปที่ ขออยู่ที่สองร้อยนะคะ สองร้อยบาทนะ ดาหวันต้นที่หนึ่ง ฝั่งนี้ต้นที่สองจ้ะ สองร้อยบาทนะคะ ดาหวัน ออกใบกลมๆห่อๆถ้วยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด่างด้วยนะจ๊ะ ดาหวัน สองร้อยบาท ด้านหลังนะคะ ตรงนี้มีชื่อว่า เอ่อ นางมณีวาสนานะคะ นางมณีวาสนา กระถางหกนิ้ว ฟอร์มสูง นะคะ ฟอร์มสูง ฟอร์มใหญ่ไซส์แม่พันธุ์นะคะ ไม้ตัวนี้กว่าจะโตนะคะ ตัวนี้นางด่างแดงด่างเหลืองมาแล้วแบบนี้นะคะ กระถางหกนิ้วนะคะ มณีวาสนานะจ๊ะ ขออยู่ที่ เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ฝั่งนี้ต้นที่หนึ่ง แล้วก็ฝั่งนี้ต้นที่สองจ้ะ สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ มณีวาสนา ต้นใหญ่ๆเบิ่มๆไซส์แม่พันธุ์กันไปเลยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ อ่ะ ต่อมาทางด้านนี้มีชื่อว่า พรพุทธะนะคะ พรพุทธะ พรพุทธะนะจ๊ะ เป็นไม้เหลืองอีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะคะ ก็จะกัดเม็ดออกเม็ดขาวเม็ดแดงแบบนี้นะจ๊ะ พรพุทธะเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นที่หนึ่ง กระถางหกนิ้วนะคะ ฝั่งนี้ต้นที่สองจ้ะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ พรพุทธะจ้า ฟอร์มสวยๆ ไม้เหลืองอีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บนะคะ ยิ่งโตขึ้นหน้าเขาจะออกเป็นเฉดออกอมชมพูแดงๆด้วยนะ จะไม่ได้ออกแค่เขียวเหลืองแบบนี้นะคะ ใบแก่ขึ้นโตขึ้นเขาจะออกเป็นชมพูอมแดงนิดๆ เหมือนเม็ดเพชรเม็ดพลอยอยู่ในหน้าเดียวกันเลย สวยนะจ๊ะ พรพุทธะ ต่อมาทางด้านนี้นะจ๊ะ กระถางหกนิ้วมีชื่อว่า โชคเพิ่มทรัพย์นะคะ โชคเพิ่มทรัพย์สวยมาก ต้นหนา เอ้ย ต้น ก้านหนา ก้านใหญ่ใบหนาแข็งแรงนะคะ กระถางหกนิ้วนี่จ้ะ โชคเพิ่มทรัพย์นะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ต้นที่หนึ่ง ฝั่งนี้ต้นที่สองจ้ะ ต้นที่สองจ้ะ สองร้อยบาทนะคะ โชคเพิ่มทรัพย์ ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะจ๊ะ มีปลายทาง ซี เอฟ ห้าต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรี หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้น ค่าส่งเหมา ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ช่วยค่าส่งกันคนละครึ่งทางลูกค้าเอ้ย ช่วงนี้ค่าส่งค่อนข้างจะเป็นเรทราคาสูงนะคะ เป็นราคาต้นไม้ปกติแล้ว ค่าส่งเกินอยู่แล้ว อย่างลูกค้า ซี เอฟ ห้ากระถางอะ แม่ค้าโดนร้อยกว่าอยู่แล้วนะคะ อย่างสตาร์ทกระถางแรกก็ขึ้นเข้าไปหกสิบเจ็ดบาทแล้วนะจ๊ะ สองสามกระถางก็เกือบร้อย ร้อยอยู่แล้วอะ ร้อยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นแม่ค้าก็ขอความร่วมมือลูกค้านอกคนละครึ่งทาง ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ค่าแพ็ค ค่าคนแพ็ค ค่าอุปกรณ์การแพ็ค และแม่ค้ารับประกันไม้ให้ทุกต้นนะคะ แพ็คไปให้อัดดินแน่นๆแบบนี้นะ ไปทั้งกระถางแบบนี้ไม่ได้ห่อตุ้ม ไม่ได้รื้อออกอะไรเลยนะคะ ปิดหน้าดินให้แน่นๆเต็มๆไปแบบนี้ เพื่อน้องไม้นะคะ จะได้บอบช้ำที่สุดนะคะ บอบช้ำน้อยที่สุดไปถึงมือลูกค้าอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีทิ้งใบล่างบ้างเล็กน้อย แต่ฟื้นตัวไวภายในหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็สดชื่นมากที่สุดนะคะ คืนตัวเขาเรียกว่าฟื้นตัวไวมากที่สุด แม่ค้าจะ save ต้นไม้ให้อย่างดีนะคะ เรื่องการ packing คือแม่ค้าใส่ใจอยู่แล้วนะคะ ลูกค้า ซี เอฟ ไม้ยังไง ก็อยากให้ได้ไม้ถึงมือแบบนั้นนะคะ แม่ค้าจะขายตรงปก แล้วก็ส่งไม้ให้อย่างดีนะคะ รับประกันไม้ให้ทุกต้นเลย เข้าใจคน เอฟ ไม้ เพราะแม่ค้าก็ เอฟ ไม้เหมือนกันนะ เราก็อยากได้ที่มันตรงปกอย่างที่เราต้องการนะคะ ต่อมาทางด้านหลังตัวนี้มีชื่อว่าแสงทองคำนะคะ ของแท้นะบอกว่าของแท้ หน้าจดทะเบียนนะคะ หน้าจดทะเบียนแบบนี้เลย แสงทองคำ เขาผ่าแผลงมาจากเศรษฐีสุพรรณนะคะ นี่ตอนเด็กน่าจะต้องแบบนี้พื้นเขียวด่างเหลืองแบบนี้นะคะ พื้นเขียวเข้มด่างเหลืองเหลืองแบบนี้โตขึ้นเป็นแบบนี้จ้ะ อ่าโตขึ้นนางจะกัดแบบนี้เลยสวยมาก ก็คือจะเป็นพื้น เห็นไหมชัดไหมเป็นพื้นออกเขียวก่อนเล็กๆโตขึ้นกัดลายแดงนะคะแล้วก็มีความด่างเหลืองแบบนี้นี่หน้าจดทะเบียนนะคะหน้า original จดทะเบียนแบบนี้เลยนะคะ นี่จ้ะ แบบนี้เลยนะคะ original แบบนี้เลยนี่จ้ะ สวยนะคะตัวนี้สวย กระถางหกนิ้วนะคะหน้าสวยมากนะจ๊ะ ให้ เป็นไม้ปีหกหกนะคะเป็นไม้ปีหกหกเป็นไม้ใหม่อยู่ด้วยนะ ปีหกหกนะคะแสงทองคำ แม่ค้าขออยู่ที่ต้นละห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทแสงทองคำนะคะหนึ่งต้นแม่ค้าก็ส่งเด้อแต่บวกค่าส่งเหมาห้าสิบบาทเก็บได้เก็บเลยตัวนี้นะคะแสงทองคำอันนี้ต้นที่หนึ่ง ฝั่งนี้ต้นที่สองต้นที่สองแม่ค้าแจ้งตำหนิใบล่างนิดนึงนะคะตัวนี้ตัวนี้ใบเขาเหี่ยวปลายใบนิดเดียวนะคะเป็นใบล่างเป็นใบล่างสุดเดี๋ยวรอดนี้กลางขึ้นมาตัวนี้เขาก็ทิ้งไปอยู่แล้วเนาะนี่จ้ะ original นะคะตอนเด็กๆต้องหน้าแบบนี้เลยโตขึ้นก็จะหน้ากัดแดงแล้วก็ออกด่างแบบนี้จะกัดตอนโตคล้ายๆพวกสีเลือดงามนะคะเห็นไหมสีเลือดงามตรงพื้นเขียวเขาก็จะกัดพื้นแดงออกไปนะคะตัวนี้ก็ออกเป็นทรงใบใบป้อมแบบนี้นะคะด่างเหลือง แสงทองคำนะคะเป็นไม้ใหม่ปีหกหก เอาไปห้าร้อยเก้าสิบบาท มีก่อนเก็บก่อนอวดก่อนเอาไว้โชว์ก่อนได้ <laughs> นะคะ อ่ะถัดมา ตรงนี้นะจ๊ะมีชื่อว่าอสงไขย อสงไขยไม่ธรรมดา นะคะอสงไขยเป็นกอมีหน่อแทงแบบว่า ยุบยับยุบยับไปหมดแล้วนะคะเท่าที่เห็นด้วยตาเปล่าเท่าที่นับด้วยตาเปล่าก็ สามหน่อแล้วจ้ะ กระถางนี้นะคะส่วนกระถางนี้หนึ่งสองสาม อ่ะกระถางนี้เท่าที่เห็นด้วยตาเปล่าก็ประมาณสามหน่อเช่นเดียวกันนะคะอาจจะสามถึงสี่หน่อเลย ก็ได้แต่เท่าที่เห็นผิวเผินนะไม่ได้นับแบบจริงจังนะคะ กระถางหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามหน่อบอกงี้ดีกว่าอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะอสงไขย นะคะต้นใหญ่ไซส์โตแบบนี้เลย เอาไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอได้เลยถ้าไม่แยกไป up size ขึ้นกระถางดินเผาได้นะคะให้ไปที่ต้นละ หน่อบึ้มแบบนี้นะขอสองร้อยยี่สิบบาทพอนะคะต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยหน่อเพียบสองร้อยยี่สิบบาทกระถางที่หนึ่ง ฝั่งนี้กระถางที่สองค่ะ นะคะหน่อเพียบค่ะหน่อก็ป้ายค่ะ สองร้อยยี่สิบบาทกระถางที่สองนะคะอสงไขยส สองร้อยยี่สิบ บาท ไซส์แม่พันธุ์ฟอร์มกอกอธรรมชาติด้วยนะคะ ต่อมาด้านหลังตรงนี้นะคะ วันนี้คลิปยาวนิดนึงนะคะ ไม้มันเยอะมาก แม่ค้าก็อยากลงรายละเอียดให้มากที่สุดนะคะ แต่ก็คร่าวๆ พยายามไปให้ไวที่สุดนะคะ อ่ะ ต่อมาตัวนี้เป็นบอนกาบ มีชื่อว่าปักษาพนาวัน ปักษาพนาวันนะคะ กัดสีสวยๆแบบนี้เลย เป็นบอนกาบ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ปักษาพนาวันต้นนี้ แม่ค้าขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท ฝั่งนี้ต้นที่หนึ่งจ้ะ ฝั่งนี้ต้นที่สองค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ปักษาพนาวันฟอร์มสวยมาก กัดสีมาแล้วด้วยนะจ๊ะ ถัดมาด้านหลังสุดท้ายของเราตรงนี้ชื่อว่าอุสามณี อุสามณีนะคะ นี่เริ่มกัดลายมาแล้ว ใบใหญ่ใบแก่นะคะ ยิ่งโตยิ่งกัดลาย ยิ่งโตยิ่งสวย กัดลายกัดสีตอนใบแก่นะคะ อุสามณีกระถางหกนิ้วนะคะ เอ่อกระถางหกนิ้วขอ อุสามณีขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะ มีหน่อแอบแทงแล้วนะ อันนี้จำไม่ได้ว่าน่าจะเป็นไม้แยกหน่อหรือเปล่าไม่แน่ใจ มันมีเขี้ยวนะคะ มันแทงหน่อขึ้นมาแล้ว อันนี้ต้นที่หนึ่ง เนี่ยค่ะ รุ่นนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นไม้แยกหน่อนะ อันนี้ต้นที่สองจ้ะ เริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วเช่นเดียวกัน กระถางหกนิ้วนะคะ เดี๋ยวหน่อก็แทงแล้วนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทสำหรับอุสามณีนะคะ ไม่เอา เอา เอาให้ไปสองร้อยยี่สิบนะคะ อ่ะ ให้ไปสองร้อยยี่สิบบาท อุสามณี มีแค่สองต้นนะคะ มีแค่สองต้น สองร้อยยี่สิบบาท อุสามณีนะคะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวยไหม ตะลึงไหมลูกค้า มีไม้ใหม่ ไม้ฟอร์มไซส์ตั้งแม่ทั้งนั้นเลยนะคะ สนใจตัวไหนนะคะ โทรสอบถามได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ ห้าต้นขึ้นไปจะส่งให้ฟรี ไม่ถึงห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้น ค่าส่งเหมา ห้าสิบ บาท มีปลายทางให้เช่นเดียวกัน จัดส่งให้วันพรุ่งนี้นะคะ เอาละวันนี้ยาวมากๆแล้วนะคะ ขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีความสุข สนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีค่ะ สวัสดีจ้า